สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโตไทยร์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในรถถางสายลุยสุดแกรง่งที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดปี2026กับรถถัง V150 รุ่นปรับปรุงใหม่ที่พัฒนาทั้งสมรรถนะความคล่องตัวและเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิมพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ V150 ถือเป็นหนึ่งในรถหุ่งกราะล้อ,อยางที่มีประวัติการใช้งานยาวนานในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศไทยเองก็เคยใช้งานรถถังรุ่นนี้ในภารกิจลาดประเวนป้องกันชายแดนและภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยมาหลายสิบปีและในปี2026 V150 ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่กลายเป็นรถพุ่งกรอดที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่งในด้านการออกแบบภายนอก V150 2026ยังคงรูปลักษณ์คลาสสิกที่หลายคนคุ้นเคยแต่เพิ่มมิติความดุดันมากขึ้นด้วยการใช้วัสดุคอมโพสิตแบบใหม่ ทำให้ตัวถังแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง15%เพื่อปรกระจกกันกระสุนแบบใหม่ที่สามารถทนแรงกระแทกจากกระสุนจอะกรอบขนาด12.7ม mm. ิลลิเมตรได้อย่างสบายและยังมีระบบพรานอินฟราเรดลดการตรวจจับจากกล้องจับความร้อนในสนามรบอีกด้วยในส่วนของเครื่องยนต์ V150 2026มาพร้อมกับขุมพลังดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ใหม่ล่าสุดที่ให้กำลังมากถึง350แรงมา้าเพิ่มจากกลุ่นเดิมกว่า100แรงมา้าทำให้สามารถวิ่งได้เร็วถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถลุยในพื้นที่ทุรกันดารได้ดีขึ้นด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ4ขูน4พร้อมระบบควบคุมแรงดันลมยางอัตโนมัติที่ผู้ควบคุมสามารถปรับแรงดันลมตามสภาพถนนหรือพื้นที่ลุยโคลนได้ทันทีจากในห้องโดยสารระบบการสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยใช้โชคอัพไฮดรอลิกแบบปรับระดับได้เพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวในขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้ง4ลอ้อพร้อมระบบเบรก ABS ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถวุ่มกรอบเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในด้านการติดอาวุธ B150 2026มาพร้อมกับป้อมปืนแบบรีโมท w e ปอนส s t a t i o หรือ AWS ที่ควบคุมจากภายในรถโดยติดตั้งปืนกลขนาด12.7ม mm. ม แบบโรนิงเอ2 h b ที่สามารถหมุนรอบตัวได้360องศาและยังมีช่องสำหรับติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด40มิลิเมตรหรือปืนกลขนาด7.62ม mm. ิลิเมตรเสริมเพิ่มเติมได้ตามภารกิจความพิเศษอีกอย่างของ RWS ก็คือระบบเลงเป้าหมายด้วยกล้องเทอร์โมลานและกล้องซูมความละเอียดสูงทำให้สามารถยิงเป้าได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มองเห็นได้น้อย ตัวกล้องยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ AI ประเมินภัยคุกคามโดยอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วภายในห้องโดยสารของ V1502026 ก็ถูกออกแบบใหม่หมดเพื่อรองรับลูกเรือได้สูงสุดถึง6นายพร้อมเบอดนั่งกันแรงกระแทกจากแรงระเบิดใต้ท้องรถและระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติที่สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ร้อนจัดหรือหนาวจัด ระบบกรอบอากาศแบบกรองอากาศ NBC ก็ถูกติดตั้งมาเพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์สงครามเคมีหรือชีวภาพด้านการสื่อสาร V 150ใหมตติดตั้งระบบสื่อสารล้ำสมัยที่รองรับการส่งข้อมูลแบบดิจิทัลทั้งเสียงภาพและตำแหน่งผ่านเครือข่ายสื่อสารทางท,าทหารแบบเข้ารหัสป้องกันการรบกวนสัญญาณหรือการแฮ็กจากฝ่ายตรงข้ามนอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลแบบสัมผัสที่เชื่อมต่อกับระบบนำทาง GPS และระบบแผนที่ยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถติดตามตำแหน่งของหน่วยต่างๆได้อย่างแม่นยำและสามารถวางแผนการเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธ,ธิภาพความสามารถในการป้องกันของ V 150ก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยโครงสร้างท้องรถได้รับการออกแบบให้เป็นรูปตัว V เพื่อลดแรงระเบิดจากกับระเบิดหรือ IED ซึ่งเป็นอาวุธที่มักใช้ในสงครามรูปแบบใหม่นอกจากนี้ยังมีเกราะเสริมแบบโมดูลาร์ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามลักษณะของภารกิจเช่นเการาะกัน RPG หรือเการาะป้องกันกระสุนจาะเกราะพลังสูง ที่สำคัญคือ V1502026 ได้ผ่านการทดสอบภาคสนามทั้งในสภาพอากาศร้อนจัดของทะเลทรายและสะภาพเปียกชื้นแบบป่าดิบเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถปฏิบัติการได้ในทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาป่าหรือแนวชายแดนด้วยความยืดหยุ่นในการใช้งานและความสามารถที่หลากหลาย b 1 5 0 2 0 2 6จึงถูกวางให้เป็นรถรุ่มกอหลักในภารกิจลาดตระเวน ป้องกันชายแดนปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายและแม้แต่ในภารกิจรักษาความสงบ,บเรียบร้อยในเขตเมืองสำหรับประเทศไทยรถถัง v 150รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งด้วยราคาที่ประหยัดกว่ารถถังหลักอย่าง MBT แต่มีความสามารถที่ครอบคลุมทุกภารกิจมีความคล่องตัวสูงดูแลรักษาง่ายและสามารถผลิตหรือซ่อมบำรุงภายในประเทศได้สะดวกกว่าระบบใหญ่ๆจากต่างประเทศทั้งหมดนี้ทำให้ v 150 2026กลายเป็น1ในรถถังสายลุยที่ควรจับตาอย่างยิ่งในยุคป,ปัจจุบันไม่ว่าจะในด้านการใช้งานทางทหารหรือแม้แต่ภารกิจเพื่อความมั่นคงภายในประเทศหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโตไทยได์ของเราด้วยนะครับเพื <c oughs> ่อไม่พลาดคอนเทนต์รถถังและยานยน์ทางทหารรุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ